กูไม่ไหวแล้ว โมโหอีเหี้ยมา
Needs to fill this saddle.
อีสานนูนกูกลับมาอีกครั้ง
โอ้โหด่านที่นี่เหรอไกลอีกอ่ะ ไม่เป็นไรลองดูก็ได้
Five, four, three, two, one. Attackers incoming. The fight is imminent. Stop the payload.
ว้ายดึงกูไม่โดน
นี่เที่ยว
ตาย เออโดนอะไรอ่ะโอ้โหทำไมแรงจังวะไอ้เหี้ย โอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วโอ้โหเหี้ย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  แม่งไม่ตายว่ะ
โอ้ยหนีไม่ทันโอ้โห
เหมือนไม่ทันเหมือนกันว่ะเหี้ยโอโมพอดีว่ะให้แม่งเอ้ย
เชี่ยเอ้ย
เออ โอ้โหไปแช่ตีแม่งตายดิ
ก็แค่
สวย
โอ้ย
นี้ไอ้เหี้ย
สารเย็ดเท่
เอาหมดไอ้เหี้ย
เอาหมดเอ้ยเอาหมดเลยสี่ตัว
ก็แค่นี้ไอ้สัตว์
เวอร์จัดสวย
ให้กูโมโหให้กูทรงกลิ้วไอ้เหี้ยต้องหยิบตัวเหี้ยนี่มาเล่นไอ้ห่า
เหี้ย พระองค์ทรงกิ้ว พระองค์ทรงกิ้ว
โอ๊ย
โอ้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 
โดนกู
เออเออสวยเว้ยสวยเว้ย
โดนกู
โอ๊ยยิงไม่โดน
เฮ้ยเอากูโดนแถบพอดี โดนแถบกูโดน
ไป
โอ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยยิงไม่ตายสักทีไอ้สัตว์สวยคิม
เออตายดิ
สวยขอบคุณมาก
แล้วทำไมกูไม่ได้หิววะไอ้เหี้ยเอาเนี่ย แล้วข้างบนยิงฟรีเ
โอ้ยกูโดนอะไรเนี่ยไอสัตว์กูโดดมาข้างหลังขนาดนี้ยังโดนบี้อีกเหรอวะ
ไม่น่ารอดวะ เออยังรอดอยู่
แทงตายไป ไอ้เหี้ยเมอร์ซี่ไม่ตายตายเมอร์ซี่ตายกูตายด้วย
โอ้ตัวกูช้าตัวกูช้าจัดโอ้โหไม่รอดว่ะ จะได้ตีอยู่แล้วว่ะไอ้เหี้ยแม่ง
เว
กูเนียนอยู่กูยิงโซเยอร์ไปแล้ว
้ยไม่ได้ payload ไอ้ควย
กูเอ้ย
รอยกโอ้โหโคตรน่ายกอ่ะเมื่อกี้ไอ้เหี้ยมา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 กูรอกูรอให้มันอยู่บนรถเลย แล้วใครมีติไม่มีเลยว่ะไอ้เหี้ย มีกูรออาติมึงอ่ะ
โยงไปเลยนี่ไปเลย
ไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องก็ได้
ใช้ไปเลย
หาจังหวะอยู่มันยังไม่มันยังไม่มากระจุกเลยกูรอให้มันเดินมาทางนี้ก่อน เออ
กูแทงไปแล้วไม่มีใครยืน จะมาชุบเหรอจ๊ะ จะมาชุบเหรอจ๊ะ รูนี้ของพี่
ตายไปดิเหี้ย อะไรอ่ะอะไรอ่ะซับตายแล้วก็ไงอ่ะซับตายแล้วถอยเลยซับตายแล้วถอยเลย
สวยสวยสา ถอยทำไมไม่ให้ถอยเว้ยไม่ให้ถอยเว้ยไม่ให้ถอยเว้ย โอ้หยิบลิงมาเหรอหยิบลิงมาเหรอโอ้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 
มันจะเข้าไง
โอ้ไม่อนุญาตให้เข้าก็ไม่อนุญาตครับคือผมไม่อนุญาตนะพี่คือผมไม่อนุญาต ผมไม่อนุญาตนะพี่ผมไม่อนุญาตนะพี่
<laughs>
โอ้โถเอ้ย
นี่อ่ะ
เดินเพื่อกิว เออ
Zero to one.
เดินเพื่อกิวหมด ด่าน ด่านบุก ด่านบุก
โอ้เบสิกมากไม่มีอะไรแค่นั้นเลย ซื้อ skin มาใช้แล้ว
กดแบบ no egos
เฮียยิงได้เปล่าเพื่อนไหวเปล่าไหวเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวยิงว่าวสักห้าทีเดี๋ยวกูก็เปลี่ยนแล้วเพื่อน
<laughs>
มันเล่นสอบตัวเหรอ
อยู่ด้วยนี่โห skin skin แรกด้วยนี่โอวัตหนึ่ง
นี่ ไม่ใช่อะไรไม่มี skin ครับ มันมันมีข้างบนให้กูขึ้นป่ะเพื่อน
ไม่มีนะ มีแต่มันก็ไปไหนไม่ได้ใช่ปะ
เดี๋ยวกูออกข้างแทนแล้วกัน
แบบว่า
โดน
โอ้โหซิกมาดิเปล่ามันจะซิกมาดิเปล่าประเด็นอะ
โอ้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 ยซิเมเตียมันหลวงว่ะโอเคกูเลิก จบ จบกัน จบกัน รอสักครู่เพื่อนกูยังไม่ได้ทำ damage เลยฝั่งบุกเนี่ย
เฮ้ยมันจะตายเอ้ยไม่ตายไอ้เหี้ยเอาตายทันทีไม่โดนได้ไงวะ
ตายตายสิไม่ตายตาย้
โอ เหี้ย
ช่วยด้วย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 ขอฮิวหน่อยครับ
อยากให้มันถึงระยะตัวฟรีนั่นป่ะ
กู burn tank กู burn tank อยู่กู burn tank อยู่แทงโอเค
ตายแทงตาย
เออมันเจ็บเจ็บเยอะเจ็บเยอะสวยสัน
ตายให้หมดนี่ตายให้หมดตายให้หมดไอ้สัตว์
สวยสันสวย
มามาโผล่มาจากรูเน่าๆแล้วซะไอ้สัตว์ โอ้โดดลงมาง่อนๆเลยโดดลงมาง่อนๆเลย โอ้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 เฮียอะไรเฮียอะไรเนี่ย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 
แต่มาก่อนมันมันโดนวอลกัน
เออ
โอ้ยอยู่นี่คนอีสานไอ้สัตว์จะตายอยู่แล้ว
โอ้ฟาร่าฟาร่าฟาร่าระยะยิงวะเนี่ยฟาร่า
ฟาร่าฟาร่าก็มาเหอะมาเนี่ยเดี๋ยวดิฟาร่าอยู่ไหน
ฟาร่า
ดันด้วยดันด้วยไอ้หนุ่มดันด้วยดันด้วย
กูเราเปิดตีเลยกูเราปิดเปิดตีงามๆเลยกูเราเปิดตีงามๆเลย
รอก่อนได้ไหมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอกูหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
เออเฮ้ยอย่าตายนะตายตอนนี้ชิบหายนะ
เออเออเก็บสอง
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยสวย
มันกูได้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 
เว้ยเก็บสองเว้ย เฮ้ยมามาอีกคนหนึ่งดิจะได้กันเร็วๆ
ว้าวกูจับ
สวย
เออตัวเนียนตัวเนียนตัวเนียนคนอีสานเนียนคนอีสานเนียนไหนเนียนไหนไหนเนียนไหน
จีจีโคตร easy ว่ะ
เนียนไหนเนียนไหน
โคตรจะอีโคตรจะซี่
เอ็ม วี พี ก็ต้องเป็นของกูไอสัตว์กูโคตรโกรธนะไม่ได้กูโคตรโกรธ
โคตรจะอี
แย่งเปล่าแย่งเปล่า
มันก็ต้องอย่างนี้ดีแล้ว
เอ้ ย
โอ้ช็อตไหนช็อตไหนช็อตไหนกูยิง
เว้ย
low หรือเปล่าช็อตไหนกูยิง low
ช็อตโลช็อตโลหมดอะช็อตโลหมดอะ
เนี่ยช็อตนี้ low หมดช็อตนี้กูยิงดูกูยิง
หมดอะ
low หมดโอ้โอ้ไม่ใช่ว่ะอันนี้มันเก็บ
ปะปะปะเออไม่ใช่
อะไร
เองว่ะช็อตนี้มันเล่น
อ๋ออ๋อ
อะไรกูกูเก็บ
คนเดียวว่ะ
อ๋ออ๋อ
คนเดียว
มันเล่น
ช็อตสี่
กูเก็บคน
คนเดียวเลย
อ๋อ
เดียว
ไม่ไม่แบ่งใครเลยว่ะ
อ๋อไอ้ที่
เรากูแบ่ง
ช็อตเนี้ย
ช็อตสี่เว้ยช็อตสี่เว้ย
เฮ้ยกูเก็บคนเดียว
ช็อตนี้ไม่แบ่งใครเลยว่ะเฮ้ย
สี่แสนละ
อะไรอะไรจะเคลมตัว
สี่แสนล้วนเหรอเนี่ย
ยอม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 ฮะยอมฮะ
เองซะแล้ว
เอ้ยเอาเลย
ยอมยอมกูซะยอมกูซะ
ยอมช็อตช็อต ช็อตนี้เล่นไม่แบ่งเพื่อนเลยฮะ <laughs> พี่เจ